เพิ่นว่าติดไฟแดงอยู่นี่เพิ่นว่า
ก็มี อยู่พี้เลย
โอ้
นั่นล่ะที่บักป้อมโทรหานั่นล่ะ เฮียนจะไปพักนั่นนะ ยังมันบ่ฮู้ได้ส่ำนี้นี่ บักป้อมโทรศัพท์ตาย
โอ้
เปิดเครื่องบ่ติด จั่งว่าโทรบ่ได้อันนี้ แต่มันถามมันได้มาอยู่บ่นี่ว่าซั่น
มื้อเช้าเขามาตลาดก็ยังมันก็สิติดอยู่แล้วแถวนี้ นี่บ่ออกมาซอยนี่
แม่น
มาโรงพยาบาล
เอาซอยทางหน้าพุ้น
ซอยทางหน้า
ซอยทางหน้า ซอยที่นี่ พอซอยแต่นี่
นี่บ่
แม่น แต่มีก็ไปวัดอยู่นี่ โรงพยาบาลอยู่แจพุ้น โรงพยาบาลอยู่แจเด้อ นี่ล่ะ หม่องเพิ่นให้ลัดมานี่ล่ะ มันบ่จักสิลัดเด้อ มันบ่
บ่ได้มาเนาะ มันก็บ่
แม่น ม่วนบ้านเจ้าของไว้อยู่นี่ อีก 2 กิโล
โอ้
แสดงว่าพวกโทรบ่ได้ว่าโทรศัพท์ตาย เปิดเครื่องบ่ติด เจ้าเขาบ่ฮู้ว่ามาบ่มา
รถเขาโอกาสแล่นรถเร็วนี่ 5 โมง นี่เป็น 5 โมงพอดี พอดีว่ามันทำพิธีพอดีเลย
ไปอยู่ทางลัดปีนี้ก่อน ลัดไปนี่บ่ไกล ลงหอยไปโลนึง จะเข้าทางเขียนทางรถนะ ยามมีหมอลำมีหยังก็เที่ยวยางประจำเลย มีงาน
ว่าแต่กี้มันทางย่างเพิ่นบ่ไกลเลยเนาะ
ย่างแล้วย่างขี้ดินทางขี้ดินทรายทางเขียนเนาะ
เออย่างลัด
เสียงอยู่พี่กระดังฮอดบ้านไปเลยยามมีงานมีหมอลำมีหยัง
โอ้ยก็ดังหมดแล้ว
เป็นนักเรียนก็มาแข่งกีฬาอยู่พี่เด้
อืม
นี่ห้วยจนผ่านนานี่
เนาะ
จนมันให้นาเสียหาย
เออ
ขี้ดินทรายผ่านามันเนี่ยไง
เออ
ยันเขาเฮ็ดปัดเขียนใส่
เออ
เฮ็ดปลายน้ำล้นเขียนยางไอ้ของตัวนี้ของตัวนี้
อืม
ไปซื้อหน้ากิโลกว่าๆฮอดหน้า
เออ
นี่ห้วยผู้ดูห้วยใหญ่ห้วยลักแต่เก่า ซุมนี้มันแตกออกมาได้นี่
เออ
มันแยกออกมาอันนี้
นี่มาเปลี่ยนยางอยู่อีกทีมื้อ โอ้ย
ส่วนมากมักแล่นล่วงได้หม่องนี้
เออ
มาหลายเทื่อแล่นล่วงหลายเทื่อ
อืม
เลยเสากันไป
ไปบ้านนี่บ่
แม่น ศาลาเหลืองก็ม้างถิ่มไปยัง
ก็ม้างบ่ ตัวใด
ข้างหน้านี่เลย ข้างหน้านี่เลย
เออ ตัวนี้เนาะ
แม่น เมื่อนี้ไกลแล้ว ไกลแล้ว ไกลแล้ว นาน หันว่าตัว หันว่าตัวเรายันต้องเทื่อ หันว่าตัวแล้วมันทางอยู่นี่
ว่าเป็นไกลอยู่เลย มันบ่เห็นป้ายเนาะ
จะมีเงินก็ซื้อเอา เขาเจ้างามอยู่แถวนี้
หน้าห้องกินบ้านแล้ว งาม โน่นหน้าบ้านไหลลงมา
เอาบ่เนี่ยเขียนน่ะ หน้าเก่าอยู่นี่ เคยเขียนใส่ ขายให้อา 2,000 เท่านั้น
ตัวรถจอดเนาะ
รถบ่หลายปานใด คู่ปีเด้นี่
แม่นบ่
แม่นตัว คู่ปีมันเต็มไปแล้ว มันฮอด
บ่หลาย
มันฮอดประตูโขงบ่
เออ
มันฮอดทางเขา หลายอยู่เด้
หลายเลย
ปิกอัพ
ถ้าคนเต็มมาแล้วบ่จ๊ะ เข้าไปเลยอยู่บ่เลย
ออกนอก ออกนอก พู้นเป็นเอาประตูข้างพุ้น
ไปจอดหม่องที่ไปอะเนาะ
แม่น ของเขา รถบัสมันนั่นว่านะ น่าจะเลื่อนนะ
ว่า
เรียกว่าแม่น หลายคือเก่าอะ
หลายอยู่
ตอนเช้าเนี่ยนะ เอารถเข้าไป
บ่มีหม่องจอด
ก็ได้